สวัสดีครับ สวัสดีทีมงานบอลวันนี้ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ สิบหก กุมภาพันธ์ครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกับผมแชมเปี้ยนจาก พี พี ที วี แล้วก็ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ วันนี้ผมหนีมาบุนเดสสองคู่เลยละกันนะ เพราะว่า มันมีสเปอร์เตะกับแมนยูครับไม่อยากยุ่งจริงครับ ใจอยากเชียร์สเปอร์แต่ฟันธงสเปอร์ทีไรเรียกว่าเลือกทีมรักมักเสียตังค์ทุกทีครับ ก็เลยแบบไม่เอาไม่ยุ่งดีกว่านะครับ ก็มาที่บุนเดสลีกางานถนัดดีกว่านะครับ วันนี้เลือกไฮเดนไฮม์เจอไมส์แล้วก็ เลือกแฟรงก์เฟิร์ตอีกหนึ่งคู่แล้วกันนะครับ มีโฮไซคิวมาเป็นทีมเยือนไม่น่ายากสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตครับ ตัวนั้นติดตามกันอยู่ก็เหมือนเดิมนะครับพวกเราทีมงานบอลวันนี้ครับ ช่องบอลวันนี้จะอยู่ยงคงตลอดนะภาษาไทยนะครับ พิมพ์ได้เลยนะบอลวันนี้ภาษาไทยทางช่องทาง TikTok แล้วก็พวกเราครับกูรูฟุตบอล อย่างช่องผมก็จะเป็นกูรูฟุตบอลกับผมชาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า มีช่องเอกม้าขาวของคุณเอกนพดลจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า แล้วก็ บี จี Sport แล้วก็น้องอูอัครเทพจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ด้วยก็สามารถที่จะทักทายกันได้นะครับ ย้ำกันอีกทีผ่านแบรนด์บอลวันนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มทีมงานกับพวกเราแบรนด์บอลวันนี้นะครับ ผ่านทางไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ แอดไลน์เข้ามาครับสถิติข้อมูลอันนี้สำคัญมากทีมงานน้องๆนี่โอ้โหมืออาชีพครับทำเรียกว่าละเอียดเหยียบหยดเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองเข้ามาติดตามกันดูผ่านทางไลน์แอดนะ ย้ำอีกทีครับ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ แล้วก็เรื่องของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามข้อมูลทุกอย่างสำหรับการ เตรียมนะครับ วิเคราะห์รอให้กับทุกท่านแล้วนะครับ สำหรับการเตรียมที่จะดูบอลในยามค่ำคืน แล้วก็มีกูรูอย่างพวกผมเนี่ยนะครับมาวิเคราะห์ฟันธงกันอีกครั้งหนึ่งก็ติดตามกันได้แล้วกันนะครับอ่ะบุนเดสลีกาสองคู่ครับไฮเดนไฮม์ รั้งอันดับ สิบหก ยังต้องหนีตกชั้นนะฤดูกาลนี้ลูกทีมของทางด้านชมิดนะครับเจอกับไมซ์ที่ ครึ่งครึ่งฤดูกาลแรกทำได้ดีนะตอนนี้แม้ว่าครึ่งฤดูกาลหลังกลับมาจะชนะเกมเดียวแต่ยังรั้งอันดับเจ็ดของตารางแล้วก็อยู่กลุ่มบนแบบเหนียวแน่นเกมนี้นี่ถ้าชนะเนี่ยมีสิทธิ์ไปจบอยู่ top five ได้เลยเหมือนกันนะถ้าผลคู่อื่นเป็นใจด้วยนะครับ ไฮเดนไฮม์ดันไปชนะโคเปนเฮเกนคือ rotation ครับ rotation แล้วครับใช้พวก สำรองอะนะครับลงไปเล่นดันบุกไปชนะโคเปนเฮเกนซะงั้นครับคือผมก็เชื่อว่าชมิดเองน่าจะมองไป แฟรงค์ชมิดเนี่ยน่าจะมองไปในการหนีตกชั้นของบุนเดสดูจะมีภาษาเอ่อมีภาษีมีราคามากกว่าแต่ลูกทีมกลุ่มสำรองดันไปชนะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเกมนี้เนี่ยพวกตัวจริงจะกลับมานะครับประตูเควินมุลเลอร์แนวรับคุมเกมโดยพาทริกไมก้าเบนิกคิมเบอร์นะครับตรงกลางยานช็อปเนอร์จะกลับมาคุมเกมพอลวาเนอร์มาอ่ามาทิอัสออนซักแล้วก็หน้าเป้าอย่างบูดูชิปชิวาเซ่จะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับ ส่วนไมส์ นะครับห้าเกมหลังอ่ะสะดุดชนะแค่เกมเดียวแต่ว่าคุณภาพในแต่ละเกมอ่ะผมเองดูแล้วก็ลงเสียงไฮไลท์ผมถือว่ามายังยังอยู่ในมาตรฐานนะเพียงแต่ว่าจบด้วยการผลงานขันไม่มาคือไม่ชนะเท่านั้นเองนะครับยังอยู่ทั้ง ข่าวดีคือได้โยนาธานเบิร์กขาดครับ กองหน้ากัปตันทีมดีกรีทีมชาติเยอรมันชุดยูโรเนี่ยนะครับเหมือนจะพ้นอาการบาดเจ็บละเช็คฟิตน่าจะลงได้ในเกมนี้ซึ่งถ้าเบิร์กขาดลงความอันตรายในเกมรุกจะมากขึ้นนะครับพวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจอะนะแล้วก็มีพอลเนเบอร์อีเจซุงครับเป็นตัวสนับสนุนเกมรุกคู่กลางโคตรแข็งแรงโคตรดีครับไคซูซานโนะกับนาดีอามิลี่ขึ้นเกมสองฝั่งก็พาทิกวิมเมอร์กับอองโตนี่กากี้ดูดีครับผมชอบไมค์นะจะมีทีเด็ดทีขาดมากกว่าครับยังไงผมว่าไมค์จะบุกชนะทางด้านของไฮเดนไฮม์ได้ในคู่นี้ครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับคิวแน่นอนว่าคิวไม่ไหวอยู่แล้วในแง่ของคุณภาพผู้เล่นแต่ว่าเล่นแบบเปิดเกมแรก building up ก็เลยแพ้แบบไปท้าชกเขาอะสุดท้ายก็หลังบ้านรั่วก็แพ้ไปเอ่อแฟรงก์เฟิร์ตก็คือปัญหาคือหลังจากปล่อยโอมานมามูชไปเนี่ยแล้วจะดูเหมือนสะดุดสะดุดอยู่นะครับเกมนี้เอาจริงๆผมมองว่า ทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตเองเนี่ย ดิโน่ท็อปเมลเลอร์น่าจะต้องเลือกแล้วครับว่าต้องมีหนึ่งคนมายืนเป็นหน้าคู่กับอูโกอิคิติเก้คือวัดไปเลยเอาเอาลงมาเล่นหน้าคู่ไปเลยคือคุณจะดันมาริโอเกอร์เซ่ก็ได้หรือใช้อากาคานัฟก็ได้นะครับแล้วเล่นคู่กับอิคิติเก้เป็นคู่สุดหน้าซึ่งเป็นตำแหน่งเดิมที่โอมามามุชเคยทำอ่ะคืออาจจะทำได้ไม่ดีกว่าแต่ว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนระบบนะครับโดยมิดฟิลด์ตัวรุกถ้าถ้าเอาอัฟกาคานัฟลงตัวรุกก็จะเป็นมาริโอเกอร์เซ่แต่ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเป็นชานอูซุนที่จะได้ลงแทนนะครับที่เหลือยังอยู่ทั้งหมดครับอ่าชคิลลี่อุโกลาซันนะครับเกมรับอ่าอย่างตูต้าแล้วก็ประตูที่เหนียวอย่างเควินทัพส่วนโฮไซคิว สามสี่ คนเกมรับไม่ไหวอยู่แล้วก็จะมีห้องเครื่องอย่างเลอิสโซบี้ที่เป็นกัปตันทีมเป็น playmaker อยู่ด้านหลังไอชูโตะมาชิโนะกับฟิลฮาเลสที่แข็งแรงขยันวิ่งไล่บู๊ล้างผลาญแต่ว่า ก็ไม่คมขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นบุกมาแล้วไม่น่ารอดครับดูแล้วสองสกอร์ซะด้วยซ้ำแฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่าเยอะครับจะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะโฮไซคิวได้สกอร์ที่สองลุ้นของแฟรงก์เฟิร์ตอย่างได้เลยครับคลิปนี้ฝากไว้สองคู่เหมือนเดิมนะครับกับบุนเดสลีกาผมแชมป์จาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ